โอ้นี่น่าจะมีเนื้ออยู่นะครับลูกนี้นะฮะ
มนก็ฝากพี่สาวก็ให้
สำหรับมะพร้าวขั้นเทพนี่โป้งเอาไว้นะครับ นี่โป้งไม่เอาออกนะฮะ นี่ครับเริ่มมีเนื้อแล้วครับลูกนี้
รถกระบะมีไฟใช่ป่ะเล็กรถกระบะคันเขียวอ่ะมีนะ
มี
โจบอกว่ามี
เดี๋ยวได้ไปส่งพี่แค่ก็ได้
ไม่ต้องรอเรียก เกรงใจแค่ให้จบไปส่ง
มีไฟ มีไฟ นี่ครับ
เนี่ยมันเริ่มทื่ออีกแล้วพอเฉาะไปมันทื่อพอมันทื่อแล้วมันก็เฉาะยาก
แล้วพรุ่งนี้พี่จะไปไหน
พรุ่งนี้เราไปประชุม
ที่ไหน
ที่บางสะพาน
ครับอันนี้นี่ยังไม่ถึงเลยอันนี้
ได้ไม่เป็นไร
ได้นะ
มีดอันเล็กเมื่อกี้หายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ
ไปดูครัวป่ะ
อ๋อที่ว่าเป็น
ใช่มีไม้ด้วย
แหลมๆนี่เหรออยู่นั่น
โอ
สีแดงใช่ไหม้
สีแดงที่ไหนเรา
อาอยู่ตั้งนะ
หาอยู่ตั้งนานแล้ว
ที่เป็นคเป็นงอ
ไม่งอสิ
อ๋อไม่รู้ใช่ป่ะทางนั้นนะ
มีดอันแหลม
นี่ครับเอาละครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันอีกนะฮะ
เรียกนี่ใช่ป่ะฮะ
ไม่ใช่อันนั้นเดี๋ยว
อ๋อถ้างั้นไม่ใช่แล้ว
แต่เอามาได้เอามา เป็นมีด
ที่ว่าใช้อยู่ในครัวใช่ป่ะอันเล็กๆอ่ะ
ใช่มีดปอกผลไม้แหละ
ดูของครัวฮะ
ฮัลโหลค่ะ
ทำไม่แคะ ไปไหนอ่ะ ไปดูมีดเหรอมา
อ้าว ก็เล็กบอกว่าสองครกอ่ะ
พ่อจะถือนี่ให้หน่อยเป็น ครับเดี๋ยวตั้งกล้องก่อนนะฮะ
ทีนี้ไม่ทันแล้ว
เดี๋ยวนี้โจจะลองทำดูนะครับ
มันของเขายังค้างอยู่แค่เดือนเดียวใช่ไหมที่ว่ายังไม่ได้ไอ้นี่ใช่ไหม ฮัลโหลพี่แอลได้ยินเปล่า ฮัลโหลพี่แอลได้ยินเปล่า
ไม่เจอเราไม่ตะโกน
นี่โจจะต้องทำให้ได้นะครับ
ไม่ทำหล่นเนี่ยมีดแบบนี้แหละ
เป็นนี่แหละมีอันหนึ่งอ่ะเป็นแบบไม้อ่ะ
เป็นอันไม้ๆ ทิ่มเข้าไปเลยทิ่มเข้าไปให้ลึกๆเลยเดี๋ยวมันก็
โอ้โห
ตกใจแล้วคิดว่า
ทำได้จนได้เลย ทำได้แล้วมะพร้าวขาวขั้นเทพนี่ครับโอ้โหนี่ครับ
โอ้
มองเห็นไหมมองเห็นกล้องมองเห็นไหมครับกล้องมองเห็นไหมครับ
เดี๋ยวนะ
นี่ครับมะพร้าวขาวขั้นเทพนะครับ
มองเห็น
เดี๋ยวดูข้างล่างเลยนะครับ
เดี๋ยวนะคะอันนี้ก่อน
จริงๆแล้วตรงนี้พลาดไปนิดนึงเอาไม่เป็นไรครับ
อันนั้นน่ะอย่า
อันนี้แทบไม่ต้องแต่งนะครับSunitJoทำนะครับขาวทีเดียวเลยนะฮะ
ไม่ต้องแต่งเลยเพราะมันเข้าเนื้อเยอะไง
มันเยอะนิดนึงนะครับ
เนี่ยมะพร้าวที่ทำได้ก็ต้องเป็นมะพร้าวแบบนี้เนี่ยแบบนี้ที่เลือกมามันมีแค่ทลายเดียวเลยก็เลยเอามาแค่ทลายเดียว
ทีนี้เดี๋ยวต้องใช้อันยาวนะฮะ
ส่วนอื่นก็
เคล็ดลับนะฮะมะพร้าวขั้นเทพต้องมีนี่นะครับ ไม่อยากบอกใครหรอก ห้ามบอกห้ามบอก บางคนเขาใช้พลาสติกฝนนะก็ได้เหมือนกันนะครับพลาสติกเหมือนกับพวก แกลลอนพวกนี้ฮะอาจจะทำได้นะครับ
โอเค แล้วเดี๋ยวเราก็ทำแบบนี้ ไปพาลุงมาเดี๋ยวเราไปทำมะพร้าวขั้นเทพกัน
เดี๋ยวไปบอกลุงพี่โจบอกว่าไม่ต้องมาไม่เอาเงิน บอกว่าลูกพี่รักกันใหญ่เลย
ลุง
บอกพี่โจไม่ได้บอกไม่ได้เลย
ลุงก็เลยร้องไห้ใหญ่ลุงไม่มาแล้ว
<laughs> เฮ้ย
แม่ขวดเท่าไหร่นะ แม่ขวดเท่าไหร่
110 บาท ชุด
อ๋อชุด
ไม่ใช่ค่ะอันนี้ผิดวิธีเวลาทำต้องทำอย่างนี้ให้มันงอเข้าตัวแบบนี้นะ ถ้าไม่งั้นมันก็จะ กดลงไปก่อน ต้องให้มันงอเข้าตัวแบบนี้ เวลานี้อ่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ
มาโอเคครับ
ให้งอให้งออันนี้มันอาจจะอ่อนไปก็ได้อันนี้ก็ได้
อย่างนี้ก็ได้ครับ
เพราะไม่ต้องมันไม่ได้ลึกมากต้องงอเข้าตัวเวลา เห็นไหม <coughs> งอเข้ามาเลยงอเข้าไปเยอะๆเลย
SunitJoนะครับทำได้ครับ เพื่อนๆที่เข้ามาดูช่วยกดติดตาม
พี่โจนั่นแหละไปค่ะ
อย่า
ด้วยนะครับ
ให้มันเข้าเยอะเห็นไหมมันเข้าเนื้อแล้วไหมเดี๋ยวน้ำทะลุ
โอ้ ใช่ครับห้ามเผลอนะ
ไม่ออกมาก่อนออกมาก่อนเพราะว่าถ้าเริ่มต้นอย่างนี้มันจะกินเนื้อเข้าไปเรื่อยๆ เริ่มใหม่เลย เริ่มใหม่เลยทีนี้เริ่มจากอันนี้ใหม่เลย นะ เนี่ยเข้าเนื้อแล้วนะเนี่ย
เนี่ยมันได้แล้วเนี่ย SunitJo ทำไว้นะฮะนี่ครับนี่ฮะได้แล้ว
ของพี่โจทำไว้
นี่
นี่ SunitJo ทำไว้ครับเดี๋ยวได้แป๊บ
หนูทำไว้
ไหน
นึง นี่ครับมะพร้าวขั้นเทพนะฮะ
นี่ดู
ดูเทคนิคนะครับดูเทคนิคนะครับไปทำหากินได้นะครับ
เดี๋ยวมาขับให้ทาน
นี่กลิ้งได้แล้วครับ กลิ้งได้แล้วกลิ้งได้แล้วครับโอ้
โอ้ยโอ้ยน้ำออกอย่าทำ
เมื่อกี้เอาที่ว่าโดนที่นี่เจอทำโดนนะ อะไรครับ โดนไปนิดนึง นี่เนี่ยตอนช่วงที่ว่าทำ
นี่ใส่รอพอดีแล้วเนี่ย มันต้องจบแล้ว
ทีนี้เราก็ต้อง ทำอย่างนี้ นะ
ไม่เสร็จไป
ดูเขาบอกให้ดู
เนี่ย
อ๋อมาแล้วครับ เตรียมนะเวลาใส่ต้องใส่ด้านนี้นะครับด้านที่เป็น ขรุขระนี้นะ เป็นด้านล่างนะครับ ด้านบนนี้คือเอาไว้ปิดฝานะครับ อ๋อลูกนี้ ต้องลองชิมน้ำนะฮะไม่มีหลอดนะ
อ๋อมีอยู่อันนี้
เนี่ย เรียก
อ๋อมีหลอด
เรียกอะไรกันวะ
มีหลอดนะครับ
เวลาทำเราก็ต้องทำแบบนี้ก่อนทำแบบนี้เสร็จแล้วก็แบบนี้
แบบนี้
หลอดมันก็จะอยู่ด้านนี้
แล้วอันนี้ไม่แต่งหน่อยไม่แต่ง อ๋ออันนี้ทำแล้ว
พอไปขายก็ปอกไว้ปอกไว้นะอย่างเงี้ย
ใช่ปอกแล้วใส่ถังใส่ตู้เย็นไว้แล้วเราก็ไปขายขายดีมากเลยนะ ไปขายที่หัวหินที่นี่แหละฝรั่งซื้อไปขายที่นี่ขาย
ฝรั่งกินอยู่แล้วฝรั่งกินคนไทยก็กิน
ทำไมทำเหมือนกับกลัวมันเจ็บเลยอะ
มีรถยนต์คันหนึ่งอ่ะนับเนี่ยนะไปนั่งถ่ายกัน
ใช่
มีดเล็กเมื่อกี้
มืดแหละ
นั่นน่ะ
เดี๋ยวพี่โจ
เสร็จแล้วครับมะพร้าวขั้นเทพของเรานะฮะโอ้
ยังไม่ขาวเลยไม่
นี่ครับ ยังไม่ขาวไม่เป็นไรครับนี่คือว่าเสร็จขั้นตอนนะฮะ
โอเคแล้วอันนี้นะ
ชิมน้ำครับชิมน้ำนะฮะ
อันนี้ก็เดี๋ยวเราเอาไป ขายไอติมครับ ขายไอติม
นี่ใส่เหล้าไปนิดนึงนะอร่อย
นะใส่ไอติม
เมาเลยครับใส่เหล้าไปหน่อย
ไหนลองชิมดูดิ
โอ้อร่อยมาก มีคนอยากกินนะแต่ว่าเราไม่ให้กินครับเพราะว่า เราห่วง
<laughs> อยากกิน
อร่อยมากเลยครับ
เนี่ยอันนี้ก็เฉาะโอ้ยอันนี้ก็อ่อน มันยังมีทลายที่ว่าเฉาะได้แค่นี้อยู่ไม่กี่ลูกนี่น่าจะเป็นอ๋อไม่ใช่อันนี้หรอกนี่น่าจะเป็นอันนี้ ต้องหาดูว่ามันอยู่ที่ไหน
คนนี้ก็อยากกินนะครับแต่ผมไม่ให้กินนะครับเขาอยากกินมากครับเดี๋ยวเราขาย
ขายรถละเท่าไหร่45 บาท
40 บาทครับ
มันก็ถ่ายได้
มะพร้าวขั้นเทพนะ40 บาทนะครับ
ให้ ไปให้ลุงดู
จะถ่ายรูปไหมครับจะถ่ายรูปไหมนะฮะ คนนี้เขาอยากกินมากครับนี่ครับเขาชื่อมิแคะนะฮะ
อืม
โอเคยังครับ โอ้โหปล่อยแล้วขยันจริงๆนะครับ นี่ครับ
นี่น่าจะ
งานดาวมี50,000ก็ซื้อรถยนต์ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ลูกนี้ได้หรือเปล่าลูกนี้ได้หรือเปล่า
ช่างก็เก่าอ่ะไม่ใช่ว่าขัดทำไม
ทีนี้มาลุ้นกันนะครับว่าอ่อนหรือเปล่า นี่ครับมะพร้าววัตถุดิบของเราครับมีเยอะครับ
ถ้ายายเก่งลูกหนึ่งนั่นน่ะ ยายที่มาส่ง
ต้นนี้ก็มีนะนี่ครับดูครับต้นของที่รีสอร์ทนะฮะมะพร้าวขั้นเทพครับมีครับ เอาไปกินไปหลายทลายแล้วต้นนี้ก็หวานนะ ตัวนี้น่าจะอ่อนไหมครับอ่อนนิดนึง โอ้โบเลยอันนี้อ่อนมากครับ
อ่า
ไม่ใช่มะพร้าวเป็นไอ้นี่ มะพร้าวเป็นมะเร็ง
อ๋อมะพร้าวมะเร็ง
ไม่มีอะไร
เอามะพร้าวมะเร็งนะครับ
อร่อยเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะ เอือนกินเอือนกิน อาหาร
โอเคนะครับขอบคุณที่ติดตามชมครับ
ยาย
SunitJo Travel Channel นะครับ
โอเค
มะพร้าวอ่อนขั้นเทพนะครับ กินได้ทั้งลูกทั้งเนื้อทั้งน้ำนะครับสวัสดีครับ
อ่ะอันนี้ได้เนี่ย
อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ